สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รูปโปรไฟล์ที่จะเอามาแจ้งเตือนเนี่ยมีทั้งหมด 4 รูปนะคะ ก็จะเป็นรูปที่ผู้ชมเนี่ยถามเข้ามาแบบซ้ำๆนะคะ ถ้ารูปไหนซ้ำกันแบบ 2-3 คนขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะเป็นรูปที่มิจฉาชีพกำลังใช้หลอกคนอยู่นะ และก็น่าจะได้ผลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีรูปไหนบ้างนะคะ วันนี้มีรูปของคุณหมอรูปหล่อมันลงอีกแล้วนะคะแหมรูปนี้แบบฮิตมากเลยนะคะ เห็นมีคนส่งเข้ามาถามทุกวันนะคะ ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยจะโอนเงินมาให้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารมาติดต่อ บอกว่าคุณจะต้องจ่ายค่าแลกเปลี่ยนเงินนะจำที่แอดมินเคยบอกไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีการโอนเงินมาจริงนะจะไม่มีการโทรมาจากธนาคารมาเรียกเก็บค่าธรรมเนียมนะคะ เงินเนี่ยจะต้องเข้าบัญชีของคุณโดยตรงนะ หลังจากนั้นน่ะธนาคารสามารถที่จะหักค่าธรรมเนียมเนี่ยจากยอดเงินที่โอนเข้าได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องโทรมาหาลูกค้านะคะ แต่ถ้ากรณีที่คนที่เจอแบบมีเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อเข้ามา มีให้คุณโอนไปจ่ายโน่นนี่นั่นนะคะ สแกมเมอร์หมดนะคะ สแกมเมอร์ก็คือมิจฉาชีพอะนะ เพียงแต่ว่าสแกมเมอร์เนี่ยมันจะเป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เท่าที่แอดมินไปเช็คดูข้อมูลนะคะ หมอท่านนี้เนี่ยเขาจะถนัดในด้านของความงามนะคะ ร้อยไหมนะคะ เรื่องผิวพรรณพวกนี้นะคะ เขาจะลงรูปไว้เยอะใน TikTok บัญชีหนึ่งนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นบัญชีจริงหรือเปล่านะคะ เพราะเท่าที่ดูไปดูมาเนี่ย บัญชีนั้นก็เหมือนไปเอาวิดีโอจากอีกบัญชีหนึ่งมาลงนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เราตรวจหายากมากนะคะ ว่าบัญชีจริงเนี่ยเขามีไหมนะคะ หมอท่านนี้เนี่ยปัจจุบันเขาอยู่ที่เวียดนาม อยู่ที่ฮานอยนะคะ และแต่งงานแล้วนะคะ ภรรยาของเขาแบบก็หน้าตาดีอะนะ คือแอดมินไปเจอในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่มีลงรูปของภรรยาเขาด้วยนะ แล้วก็รูปแต่งงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังคุยกับรูปของผู้ชายคนนี้นะ ไม่ใช่เจ้าตัวเขานะคะ เจ้าตัวเขาเนี่ยพูดภาษาเวียดนามอย่างเดียวนะ เขาจะไม่สามารถมาพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษกับคุณได้นะคะ ให้คุณเนี่ยรีบบล็อกไปเลยนะคะ และก็อย่าให้แก๊งของพวกมันเนี่ยติดต่อคุณได้อีกนะ ส่วนรูปที่2นะคะที่จะมาแจ้งเตือนเนี่ยก็จะเป็นรูปของทหารเรือของสหรัฐอเมริกานะคะ คนนี้คือถ้าดูเฉพาะรูปหน้าเขานะคะหล่อมากนะคะมีเสน่ห์นะ และเท่าที่แอดมินไปดูประวัติคร่าวๆเนี่ย เขาถือว่าเป็นทหารเรือที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะได้รับรางวัลด้วยนะคะ ตัวเขาไม่ค่อยสูงมากนะไม่เกิน170เซนติเมตรนะคะ แต่มิจฉาชีพนะก็เอารูปของเขานะคะ มาสร้างโปรไฟล์ใหม่แล้วก็สร้างชื่อเนี่ยใกล้เคียงกับ ชื่อเจ้าของโปรไฟล์ตัวจริงนะ อันนี้ก็คือตัวโปรไฟล์ปลอมนะคะชื่อ อาโรโยเจฟฟรีย์มิเชลนะคะ ทีนี้เรามาดูโปรไฟล์จริงนะโปรไฟล์จริงเนี่ยเขาชื่อจูเรียมิเกลเดอาโรโยนะคะเป็นทหารเรือเขาจะมีช่อง YouTube ของเขาด้วยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะลงพวกวิดีโอที่เขาไปออกกำลังกายนะเพราะว่าเขาเป็น นักเล่นกล้ามด้วยนะคะ เนี่ยก็จะมี YouTube ของเขาถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะ และอันนี้ก็จะเป็น Instagram บัญชีจริงของเขานะคะเขาจะลงรูปไปเยอะนะคะ และก็มีรูปของแฟนสาวของเขาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนเนี่ยกำลังคุยกับรูปนี้อยู่นะคะทำยังไงคะบล็อกจ้า นะ แล้วก็ต่อด้วยรูปที่3นะคะรูปที่3ของวันนี้เนี่ย ในคนนี้นะคะเป็นทั้งหมอแล้วก็เป็นโค้ชที่สอนการทำธุรกิจนะคะ โปรไฟล์ปลอมเนี่ยตั้งชื่อว่าเป็น Calvin Fail นะคะ แล้วโปรไฟล์จริงของเขาชื่ออะไรคะปีเตอร์วิสเนียนะคะคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนดังเหมือนกันนะคะ คือโปรไฟล์เขาดูดีนะ ก็จะแนะนำการทำธุรกิจพวกนี้นะคะอันนี้ก็ถ้าใครได้รับ add เป็นเพื่อนนะคะบล็อกจ้าเนาะไม่ต้องไปคุยต่อแล้วล่ะนะเสียเวลาเปล่าๆนะคะ ส่วนรูปที่4นะคะ รูปที่4เนี่ยโอ้โห รูปหล่อนะ แต่ที่แอดมินตลกก็คือ โปรไฟล์ที่มิจฉาชีพใช้เนี่ย มี2รูปนะคะมีทั้งรูปคนแก่แล้วก็คนหนุ่มนะคะ แล้วผู้ชมที่แจ้งเข้ามาสอบถามเนี่ยก็บอกว่าคนหนุ่มเนี่ยมาคุยกับเขานะคะแล้วก็บอกว่าจะโอนเงินมาให้ 15,000 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เรียกผู้ชายคนนี้ว่าเป็นแฟนนะอันนี้แอดมินก็เคยแจ้งเตือนไปหลายรอบแล้วล่ะนะคุยกับใครไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่ถึงเดือนนะไปเรียกเขาว่าแฟนแล้วนะคะ ซึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อตัวผู้ชมเองนะเพราะสมัยนี้เนี่ยมิจฉาชีพเยอะนะคะ แล้วอีกอย่างคือแอดมินบอกแล้วไง 15,000 ดอลลาร์เนี่ยไม่มีใครโอนให้นะ แต่เท่าที่คุยกับผู้ชมท่านนี้เหมือนเขาก็ยัง ตั้งความหวังไว้ว่าเขาจะได้เงินจากรูปนี้นะคะแล้วตัวจริงคือใครนะเรามาดูเลยค่ะ แค่เอารูปถ่ายนะไปเช็คดูทาง Google น่ะ คนนี้นะคะชื่อเขาแอดมินก็ไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะ เป็นฟิลิปปี อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ เขาเป็นนักข่าวของประเทศบราซิลนะคะ น่าจะดังนะเพราะเท่าที่เราเช็คจาก Google Image นะเราจะเห็นรูปเขาเยอะมากเลยนะคะรวมถึงช่อง YouTube ของเขาด้วยนะ อายุก็ไม่เยอะนะคะอายุแค่38เองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ทั้ง4รูปที่เราเอามาแจ้งเตือนในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังคุยกับ รูปใดรูปหนึ่งอยู่นะ ให้ทำยังไงจ๊ะ บล็อกนะหลังจากนั้นก็อย่าให้พวกมันเนี่ย ติดต่อคุณได้อีกนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเดิมๆของมิจฉาชีพนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดอย่างนี้นะคะเวลาที่เรารู้จักกับใครออนไลน์เนี่ย ยังไม่เคยเจอหน้ากันเนี่ยเขาจะไม่มีวันโอนเงินมาให้คุณเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสนดอลลาร์นะคะเพราะมันเยอะจริงๆนะ ส่วนใหญ่เนี่ยค่าแรงค่าจ้างของฝรั่งหรือคนที่ทำงานเมืองนอกนะคะ ได้ 5,000 เหรียญต่อเดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีรายได้แบบ ปานกลางนะคนที่รายได้สูงเนี่ยเงินเดือนสูงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เขาจะเอาเงินเดือนทั้งเดือนของเขาเนี่ย โอนให้คุณนะคะนอกเสียจากไอ้พวกมิจฉาชีพนะคะโอ้โหพวกนี้คือมันป๋าเนาะมันจะโอนเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้โอนจริงไงมันแค่ให้ตัวเลขมาเล่นๆเนี่ยหลังจากนั้นก็คือให้คุณโอนเงินไปจ่ายค่าธรรมเนียมค่านู่นค่านี่อะไรของมันก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดนะ โอเคจ้าอันนี้ก็จะเป็น รูปที่เอามาแจ้งเตือนกันในวันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะคะยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดใครรู้จักกับผู้ชายออนไลน์นะคะ ไม่ว่าคุณจะรักเขายังไงก็ตามนะคะแค่จำไว้อย่างเดียวนะ อย่าโอนเงินให้ใครเด็ดขาดแค่นั้นอ่ะคุณก็ปลอดภัยแล้วล่ะนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย